สบู่เบนเน็ต C&E นมข้นตราพาเลส ตราสัญลักษณ์คุณภาพสินค้าไทย Thailand Trust Mark
สวัสดีครับ 16:34 นาทีเราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจใน ruongdenyennee กันนะครับ เริ่มต้นกับการตรวจสอบของภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตลอดการซื้อขายทั้งวันจนกระทั่งปิดตลาดไม่เป็นทางการ เมื่อเวลาประมาณ 4 นาทีที่ผ่านมาหุ้นไทยนั้นปรับขึ้นในกรอบแคบๆเพียง 5 จุดเท่านั้นเองครับบนกระดานขณะนี้ 1,234 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ 25,000 กว่าล้านใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ5อันดับแรกของหุ้นที่มีการซื้อขายวันนี้จะพบว่าหุ้นทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นในกลุ่มสื่อสารทั้งสิ้นโดยเฉพาะ DTAC อันดับที่ 1 ปิดปรับเพิ่มขึ้นบาท 75 สตางค์แล้วก็ปิดไปที่ 84 ถ้วนๆซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นสื่อสารธนาคารที่เลือกการเล่นเฉพาะกลุ่มตามข่าวนะครับวันนี้ดูความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเศรษฐกิจแบงก์ชาติใช้อัตราดอกเบี้ยในการควบคุมการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจซึ่งก็จะพบว่าวันนี้ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังยืนยันนะครับว่าการบริหารจัดการเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นยังคงดูเงินเฟ้อเป็นหลักเงินเฟ้อจะขึ้นจะสูงก็แล้วแต่ก็จะใช้อัตราดอกเบี้ยในการควบคุมภาวะข้าวยากหมากแพงทั้งสิ้นซึ่งดร.ประสานก็ยืนยันว่านี่เป็นความเหมาะสมแล้วและก็เชื่อว่าจะสามารถรักษาเศรษฐกิจนั้นได้โตเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจนั้นน่าสนใจหลายอย่างนะครับเริ่มต้นกับเรื่องของการที่ขยายกรอบวงเงินในการลงทุนภาครัฐวิสาหกิจนะครับโดยงบประมาณที่เกิดขึ้นนั้นเราจะพบว่าในส่วนของการใช้เงินลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณของรัฐวิสาหกิจนั้นจะส่งผลให้รัฐวิสาหกิจนั้นมีการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยการที่ใช้กรอบวงเงินงบประมาณของรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับจะมีวงเงินที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 850,000 ล้านบาทเป็น 950,000 ล้านบาทในขณะที่มติครม.ชุดต่อไปเราจะพบว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันนั้นเริ่มถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นจากความตึงเครียดระหว่างอิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยแถลงว่าในส่วนสิ้นเดือนนี้จะถึงช่วงของการสิ้นสุดยกเว้นการจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลเพราะฉะนั้นก็จะมีการขยายต่อไปอีก1เดือนเต็มๆและในขณะที่วันที่ 25 สิงหาคมนี้เนี่ยนะครับทางด้านรัฐมนตรีช่วยคลังธนุศักดิ์เล็กอุทัยก็บอกว่ากระทรวงการคลังเตรียมจะจัดงานที่มีชื่อว่ารัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตโดยจะจัดกันพร้อมกันทั่วประเทศและนายกก็จะเป็นประธานพิธีเปิด 25 สิงหาคมประเด็นที่น่าสนใจก็คือจะเป็นการสรุป 11 โครงการรวมถึงการเปิดตัวกองทุนใหม่ที่ใช้ในการพัฒนาบทบาทของสตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับและเข้าสู่รายงานพิเศษกันต่อนะครับ1ปีเศรษฐกิจยิ่งลักษณ์ ช่วงเที่ยงได้ชมไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายข้าวมาสำหรับช่วงนี้เราจะดูครับพักชำระหนี้ซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยและก็เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้ปรากฏว่าจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดตั้งแต่1ปีที่ผ่านมานะครับการพักชำระหนี้ของเกษตรกรขณะนี้ทะลุขึ้นไปถึง2ล้านรายแล้วซึ่งจากตัวเลข2ล้านรายทั้งหมดนั้นเราจะพบเห็นเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่า 86% เป็นการพักทั้งเงินต้นและลดดอกเบี้ยประมาณ1,900,000 รายในขณะที่เหลืออีกประมาณ 13% กว่าๆเป็นการลดดอกเบี้ยแต่ไม่พักเงินต้นจำนวน 200,000 กว่ารายหรือเกือบ 300,000 รายซึ่งปกติแล้วกลไกในการพักชำระหนี้นั้นแน่นอนครับทุกคนอยากจะมีการลดต้นและลดดอกเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราค้นพบว่าทีมข่าวของเราลงไปนี่นะครับ1ปีที่ผ่านมามีเกษตรกรรายหนึ่งที่สีคิ้วนครราชสีมาเข้าโครงการชำระหนี้แล้วก็ยังตัดสินใจที่จะพักเงินต้นของตัวเองได้ด้วยทำได้อย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ลุงสุวรรณหนึ่งในเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักหนี้เก็บวัชพืชออกจากแปลงตะไคร้ที่ปลูกไว้หลังบ้านเพื่อสร้างรายได้ระหว่างการพักหนี้ค่ะ ลุงสุวรรณเข้าร่วมโครงการพักหนี้โดยพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 ปี ลุงเล่าว่าหนี้ที่มีอยู่เกิดจากความฝันที่อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆสักหลัง จึงไปกู้เงินมาสร้าง ซึ่งที่ผ่านมาลุงสุวรรณก็จัดเป็นลูกหนี้ชั้นดี มีการชำระหนี้ตรงตามกำหนดมาตลอด แต่ช่วงหลังเกิดฝนแล้ง พืชผักที่ปลูกไว้ล้มตาย บวกกับอายุมากทำให้ไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้เหมือนก่อน วันนี้ลุงจึงตัดสินใจเข้าโครงการพักหนี้ ซึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้มากค่ะ ที่สำคัญทำให้ลุงมีสมาธิที่จะคิดสร้างอาชีพใหม่ เพื่อสร้างรายได้เสริมจากอาชีพที่ทำอยู่ โดยที่ไม่ต้องมากังวลกับภาระหนี้สินที่มีอยู่ค่ะ
ทำให้เรา <coughs> ได้เริ่มคิดว่าเรา ต่อนนี้ไปเนี่ยเราจะต้อง นะ จะต้องให้ขยันกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง เพราะเรามีภาระตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเราจากมากมาหาน้อยเนี่ย แล้วก็พอที่จะ <coughs> ทำให้เราได้มองเห็น อนาคตข้างหน้า
ซึ่งระหว่างการพักหนี้ธกส.ได้จัดโครงการต่อยอดนำเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไปฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพ ผ่านชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่กว่า 3,500 ศูนย์ทั่วประเทศ โดยตั้งเป้าให้เกษตรกร70%จากจำนวนเกษตรกรกว่า 2 ล้านราย ที่เข้าร่วมโครงการเกิดการพัฒนา ปรับเปลี่ยนวิธีคิด และมีการวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับตลาด ที่สำคัญนะคะ ก็จะสามารถพึ่งตนเองได้หลังจากการพักหนี้ค่ะ
นอกจากจะหยุดดอกเบี้ยให้เราก็ยังอยากจะให้ มีการลดต้นทุนในการทำการเกษตรหรือว่า สร้างอาชีพเพื่อจะได้เพิ่มรายได้นะครับลดต้นทุนเพิ่มรายได้ออกจากพักชำระหนี้ก็จะได้สามารถที่จะเดินต่อได้
และหลังจากการเข้าโครงการฟื้นฟูธกส.จะส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามผลและคอยให้คำแนะนำเกษตรกรทุกๆ 15 วันเพื่อให้มีการฟื้นฟูอาชีพที่สำคัญคือการกระตุ้นเตือนและตระหนักว่าการพักหนี้ไม่ใช่การยกหนี้ให้เพื่อไม่ให้เกษตรกรเสียวินัยทางการเงินค่ะ วันนี้ลุงสุวรรณลงมือพลิกฟื้นที่ดินรกร้างหลังบ้านทำสวนและเลี้ยงปลาตามแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพและเหลือเก็บไว้ใช้หนี้หลังพ้นกำหนดพักหนี้3 ปีที่สำคัญคือการสร้างบ้านหลังนี้สานฝันที่ตั้งใจไว้ให้เสร็จก่อนจะหมดแรงค่ะทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจรายงาน
นั่นเป็นหนึ่งในโครงการที่เราทำการตรวจสอบครบรอบ1ปีของเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับติดตามตอนต่อไปในช่วงของวันพรุ่งนี้เที่ยงและก็ในช่วงเย็นพักสักครู่นะครับติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อกับ ruongdenyennee สวัสดีครับ